ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินเอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานีรถไฟ ชินคันเซ็นโตเกียวนะครับเราเพิ่งลงจากชินคันเซ็นมาเพื่อจะเดินทางไปสนามบินนาริตะนะครับด้วยสายการบิน ANA นะครับแบบ Business Class เราก็เดินตามทางไปง่ายๆมากเลยว่าเราจะผ่าน เพราะว่าตั๋วพาสของเราเนี่ย นั่ง NEX ฟรีนะครับ NEX Narita Express ฟรี เขาก็มีทางบอก ไม่หลงแน่นอนครับ เราก็แค่เดินตาม ตัวอักษรไป ส่วนเพื่อไม่ให้ยายหนูหลงทาง เราก็เลยต้องเอาขึ้นหลังครับคนเยอะมากเลย ถ้าจูงรับรองว่าไม่ทันใจแน่นอน ตอนนี้ชาแนลอายุ2 ขวบ 8 เดือนนะครับเที่ยวญี่ปุ่นครั้งที่ 2ลูกสองแดงลูกสองแดงไปนาริตะเอ็กเพรส
ลูกศรแดง
เหรอจะไปขึ้นเครื่องบินแล้วเหรอ ขึ้นเครื่องบินสายการบินอะไร นิปปอนแอร์เวย์ ใช่ไหม ใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเนาะเพื่อจะว่า ให้ถึงสถานี คนเยอะมากเลยคนเยอะมากเลย โอเคครับเดี๋ยวเราแบกหนูลงไปกัน เจอกันไหมล่ะ โอ้ น่าสนุกไหม ฮะ สนุกไหมฮะ โอ้ยลมแรงลมแรงเขาเป่าลมลงมาด้วย สบายจังเลยคนเนี้ยฮะ
ดูสิดูส่องดูท่าส่องกระจกเลย กากัน
เราสามารถเอา JR มาจองตั๋วรถ NEX ได้ที่หน้าทางขึ้นเลยนะครับเนี่ยรถ NEX อยู่ตรงเนี้ย ของเราจะมารอบบ่าย 3:33นะ เราก็แค่มาจองตินเรียบร้อย
นั่งไง
อะไรเนี่ย สุดท้ายเราต้องมาที่ Ticket Office นะครับเพราะว่า ไอ้ตรงนั้นมันใช้ไม่ได้เครื่องอ่ะต้องกลับขึ้นมาใหม่ ต้องใส่จะได้รอบต่อไป คิวยาวซะด้วย
จำทางลงกลับไปที่เดิมได้ปะ
ได้ อ่ะเราต้องมาแลกตั๋วตรงนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเราต้องมาแลกตรงนี้นะครับ ตรงหน้า JR East เลยอ่ะ โหดมากอ่ะ โอเคก็คือขั้นแรกต้องแลกที่ JR East อันใหญ่นะไปที่ออกตั๋วไม่ได้นะครับ อันนี้มาม่าไปรออยู่ ได้ตั๋วมาแล้วนะครับวุ่นวายมากไหนโชว์ตั๋วหน่อยดิ ถามไปถึง information ก็ไม่ได้ใช้เครื่องก็ไม่ได้สุดท้ายต้องไปตรงที่ออก JR เลยถึงจะได้ ตรงที่ออก JR Pass อ่ะข้างบนน่ะด้านบนสุดชั้นหนึ่งเลย โอเคโอเค เดี๋ยวซื้อน้ำก่อนนะครับเป็นความวุ่นวาย เดี๋ยวตรงเลี้ยวซ้ายไปตรงนู้นไปเจอพอดี วุ่นวายมากครับ อันนี้มันเป็น Hokuriku Arch Pass ไง มันไม่มี QR code มันก็เลยออกผ่านเครื่องไม่ได้ ต้องไปออกที่ไอ้ที่แรก JR เลยอ่ะ ไป information ก็ไม่ออกให้ด้วยโคตรโหด โอเค จบสักทีครับ ไปได้ละ ไป อยากนั่งอะไรนะ
นั่งแทนป๊าป๊า
นั่งกับป๊าป๊าหรือนั่งแทนป๊าป๊า นั่งแทนป๊าป๊าเลยเหรอ ฮะ
ทำไมนี้มันเปิดได้
วุ่นวายมาก
อะ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้น กี่ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งไหม เพราะว่ามันตกรอบแรกไป โอเคครับ เป็นประสบการณ์
ป๊าป๊า
Hokuriku Arch Pass
ปิดอันนี้ค่ะ
เพราะว่าไอ้นั่นมันไม่มีเพราะว่าไอ้ตัว
ป๊าป๊าปิดอันนี้
JR Pass ของ Hokuriku Arch Pass เนี่ยมันไม่มี QR code มันผ่านเครื่องไม่ได้ไง จบแล้ว
มาม่าช่วยปิด
ถึงแล้วนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดใคร ขึ้นคือยังไม่ได้แลก ไอ้ตัว Reserve Seat อ่ะ ก็ให้ขึ้นไปเลยนะ ถ้าเกิดว่าเวลาไม่ทันอ่ะ แล้วก็สามารถใช้ JR แต่ออกมาได้ไม่ว่าจะเป็น JR ชนิดที่มันวิ่งไอตัว Express ได้เนี่ย คือแตะออกนาริตะได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ reserve เนี่ยอาจจะไม่ได้นั่ง แต่คิดว่าได้นั่งชัวร์เพราะว่าที่นั่งว่างค่อนข้างเยอะ แต่พอดีเรามีเวลาก็เลย อ่ะ ไปหาที่นั่ง reserve จนได้เพราะมีเด็กด้วยเนาะกันเหนียวว่าเดี๋ยวไม่ได้ที่นั่งเด็กมันจะยุ่งเนาะโอเคครับจบแล้ว